เสียงรถไฟที่แล่นผ่านชานชาลาดังแว่วเข้ามาในหูโอม แม้เวลาจะล่วงเลยไปเกือบเที่ยงคืน สถานีรถไฟหัวลำโพงก็ควรเงียบสงัด ไม่มีขบวนใดวิ่งแล้ว แต่โอมยังได้ยินเสียงรางเหล็กกระทบกันกับเสียงหวูดเบาๆเหมือนขบวนหนึ่งกำลังแล่นเข้ามา เขาเงยหน้าขึ้นจากเอกสารตรงหน้า กลั้นหายใจฟัง เสียงนั้นเงียบไปแล้ว เหลือเพียงความวังเวงของสถานีรถไฟเก่าแก่ที่กำลังจะปิดตัวในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า โอมเป็นนักศึกษาฝึกงานด้านนิเทศศาสตร์จากมหาวิทยาลัยในกรุงเทพ เขาถูกส่งมาช่วยเก็บข้อมูลประวัติศาสตร์สถานีรถไฟหัวลำโพง เพื่อนำไปจัดแสดงนิทรรศการก่อนปิดตัวลง ถ้าไม่เพราะอาจารย์แนะนำ เขาคงไม่เลือกที่นี่เป็นที่ฝึกงานแน่ ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาเขารู้สึกได้ถึงบางอย่างในอากาศ ความเงียบที่ไม่ใช่ความสงบ แต่เป็นความเงียบที่ทำให้รู้สึกเหมือนกำลังถูกจ้องมองจากมุมมืด ไม่มีใครพูดถึงแต่ทุกคนหลีกเลี่ยงการอยู่แถวชานชาลาหกตอนดึก อย่าอยู่ดึกแถวนั้นนะ ลุงพงษ์ภารโรงที่อยู่ประจำสถานีเตือนเขาวันแรก แต่โอมไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ เขา